สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมะทุกคน วันนี้ Nicku อนิเมะจะมาเล่า เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ Let's go go เล่มที่ สิบ บทที่ สาม การประชุม พาร์ทที่ หนึ่ง การสนทนาของมาริอาเบล การประชุมหนึ่งได้เริ่มต้นขึ้นณดินแดนเล็กๆทางตอนเหนือของอาณาจักรซิลลอสโซ มันเป็นการพบกันระหว่างเด็กหนุ่มและผู้เฒ่า หนุ่มน้อยคือแกรนด์มาสเตอร์ยูคิ คางูระซากะ ส่วนนามของผู้เฒ่าคือโยฮันโรสเทีย ผู้เป็นแกนนำสภา นักลงทุนรายใหญ่ในสมาคมอิสระ และดยุคแห่งอาณาจักรโรสเทีย จากสกุลโรสเทีย ก็ประจักษ์ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขามีศักดิ์เป็นพี่ชายของกษัตริย์คนปัจจุบัน และเป็นหนึ่งในห้ายอดอาวุโสผู้กุมอำนาจในสภาอย่างแท้จริง การหารือลับๆมักถูกจัดขึ้นณอาณาจักรซิลลอสโซแห่งนี้อยู่เสมอ ดินแดนเล็กห่างไกลผู้คนเช่นนี้ เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งแก่การหลบหลีกสายตาของนานาประเทศฝั่งตะวันตก เพราะฐานทัพหน่วยสืบราชการลับอันเลื่องชื่อที่สุดในนานาประเทศฝั่งตะวันตกอยู่ที่นั่น หน่วยข่าวกรองนานาชาติซิลต์ องค์กรซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยมุ่งเน้นในด้านการจัดการกับภาวะวิกฤต เพื่อเตรียมรับกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับอสูรนอกพื้นที่อยู่อาศัย และคุณสมบัติของสมาชิกเอเจนต์ยังสูงลิ่ว ทุกคนล้วนอยู่ในแรงเหนือ บี ขึ้นไป จากจำนวนสมาชิกอันน้อยนิดนั้นถือได้ว่าเป็นการรวมพลอันสุดยอดหัวกะทิโดยแท้ เพราะได้รับความคุ้มครองจากเอเจนต์เหล่านี้ โดยไม่มีสายลับต่างแดนคนใดลิอ่านกล้ำกลายเข้ามา และมันยังเป็นเหตุผลที่พวกเขาจัดการประชุมที่นี่อีกด้วย ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง อ่า ดูเหมือนจอมาลิมูรุจะสงสัยผมเข้าเต็มเปาแล้วล่ะ ถึงผมจะดำเนินการหลายอย่างอ้อมๆ ผ่านพ่อค้าตะวันออกจนไม่เหลือหลักฐานเลยก็เถอะนะ งั้นเจ้าก็ยังพอเฉยๆได้อยู่ไม่ใช่หรือ พวกลูกน้องก็บอกผมอย่างนั้น แต่มันไม่มีอะไรรองรับว่าผมจะอยู่รอดปลอดภัยนี่นา ยังไงอีกฝ่ายก็เป็นถึงจอมมารเชียวนะ ถ้าเผลอทำให้เขาโกรธอาจกลายเป็นกระตุกหนวดเสือไปได้ ยูคิตอบคำถามของโยฮัน เขารายงานอย่างไม่มีหมกเม็ดว่าถูกริมุรุสงสัยเข้าให้แล้ว ใช่ โยฮันแห่งห้ายอดผู้อาวุโสผู้นี้ มีศักดิ์เป็นนายของยูคิ แต่กระนั้นความสัมพันธ์ของพวกเขากลับเป็นไปในเชิงธุรกิจ ซึ่งค้ำจุนอยู่ได้เพราะผลประโยชน์ที่มีร่วมกันนั่นเอง โดยสภาจะคอยออกทุนให้แก่สมาคมอิสระ และฝากฝังงานการหลากหลายไว้กับพวกเขาเสมือนค่าตอบแทน มันคือความสัมพันธ์พึ่งพาอาศัยแบบเท่าเทียมกัน นั่นเป็นเพียงเปลือกนอกเท่านั้น สำหรับสมาคมอิสระแล้ว สถานภาพของพวกเขาคือผู้รับเงินอุปถัมภ์ซึ่งกำลังตกอยู่ในสภาพที่ต้องคอยรับเงินทุนขณะปฏิบัติงานยังแต่ละประเทศ และจะไม่อาจลืมตาอ้าปากต่อไปได้ หากขาดการสนับสนุนเหล่านั้น แม้พวกเขาจะส่งอิทธิพลรุนแรงยิ่งกว่าสมัยที่เป็นสมาคมนักผจญภัย แต่ในด้านของความสัมพันธ์เชิงอำนาจ สภายังถือว่าเหนือกว่าอยู่ดี นอกเหนือจากนี้ โยฮัน ห้ายอดอาวุโสยังคอยหนุนอยู่เบื้องหลัง ทำให้ยูคิขยายการเจริญเติบโตของสมาคมอิสระได้ภายในระยะเวลาไม่กี่ปี นี่จึงเป็นเหตุผลที่ยูคิยอมก้มหัวให้แก่เขา แม้แต่เจ้ายังโค่นจอมมารไม่ได้เลยหรือ อย่าพูดเล่นอย่างนั้นสิ จากความคิดของผมมีแรงเอสักหนึ่งร้อยคนก็คงเอาไม่อยู่เหมือนกันนะ ขนาดนั้นเชียวหรือ ไม่ตั้งตนเป็นศัตรูเสียจะได้เรื่องกว่าจริงๆด้วยสินะ แต่ว่า โยฮันหยุดบทสนทนาลงเพียงเท่านั้น แล้วใช้แววตาอันคมกริบจ้องมองไปยังยูคิ ก่อนเอ่ยต่อว่า ผู้อาวุโสบอกว่าจอมมารลิมุลุน่ะ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ยูคิเอ๋ย นั่นมันเป็นเพราะความสะเพร่าของเจ้าโดยแท้เลยนะ หืม นั่นหมายความว่ายังไงกัน แผนการที่เจ้าสมรู้ร่วมคิดกับจอมมารเคลแมนน่ะ หากทำสำเร็จ เราจะสามารถติดต่อค้าขายกับจักรวรรดิโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าตะวันออกน่ารำคาญพวกนั้นได้ หลังจากนี้แค่รอเวลาอีกหลายร้อยปี ให้เวลโดล่าหายไปเท่านั้น มหาพงไพรจูล่าก็จะไม่เป็นภัยอีกต่อไป แถมจอมมารคาริออนหรือเฟรยังมาเป็นกำแพงคุ้มกันให้พวกเราด้วย ซึ่งมัน แหมแหม นั่นมันช่วยไม่ได้นี่นา ตอนวางแผน ใครมันจะไปดูออกว่าเรื่องผิดปกติแบบนี้จะเกิดขึ้น โยฮันยังเป็นอีกหนึ่งคนที่รับรู้ถึงแผนการของพวกยูคิ ซึ่งหวังจะเข้ายุ่งกับกลเกมชั่วร้ายของเหล่าจอมมาร และเคลื่อนไหวสิ่งต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกตนเอง แน่นอนว่าเหตุผลที่พวกเขาทำเช่นนี้ได้ก็คือ นั่นสินะ ใช่แล้วล่ะ ช่วยไม่ได้หรอก สัตว์ประหลาดพวกนั้นมีแต่จะเกะกะพวกเราเปล่าๆ แต่ถ้านายจัดการเองก็ชนะไปแล้วไม่ใช่เหรอ เด็กหญิงก้าวผ่านบานประตูเข้ามาแบบไร้ซุ้มเสียง มาริอาเบลลอสโซ คืออีกหนึ่งแกนนำ ผู้ร่างโครงสร้างแผนการทั้งหมด ในห้องมีสมาชิกเพิ่มเป็นสามคน ผู้มาเยือนนั่งลงบนเก้าอี้สุดหรู อะโอ้ มาริอาเบลเองเหรอ แล้วผู้เฒ่าแกนเบลล่ะ ท่านปู่ไม่อยู่ วันนี้มีแค่ฉันคนเดียว และที่สำคัญ ฉันอยากฟังคำตอบของนายด้วย เธอไม่ได้เสวนากับโยฮัน เพราะสายตานั้นกำลังจับจ้องไปยังยูคิ ส่วนเขาก็เปิดปากออกมาราวกับถูกสายตาสะกดเอาไว้ ไม่ไหวหรอก ลำพังแค่จอมมารริมุรุคนเดียวยังรับมือยาก นี่มีกระทั่งเวลโดล่าอยู่ด้วยเชียวนะ นั่นแหละที่ไม่ไหว เขาไม่ใช่คู่กรณีที่มนุษย์จะไปยุ่งด้วยเลยสักนิด นายเห็นเขาด้วยเหรอ อืม ถึงจะแปลงร่างเป็นคน แต่เขายังใช้ชื่อเวลโดล่าล่ะนะ ยูคิตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา มาริอาเบลจึงต้องยอมรับมัน นั่นสินะ จอมมารริมูรุก็เหมือนกุญแจที่คอยล็อกเวลโดล่าเอาไว้ เพราะถ้าขืนมังกรมารตัวนั้นออกไป มันต้องหว่านหายนะทั่วโลกทั้งใบเป็นแน่ ท่านปู่บอกฉันมาแบบนี้ เขาพูดถูก ผู้เฒ่าแกนเบลเองก็รู้ซึ้งถึงตอนที่มังกรมารสำแดงอิทธิฤทธิ์ไปทั่ว เขาบอกเสมอว่าไม่แปลกใจที่แม้แต่พระเจ้ายังต้องเตรียมพร้อมรับมือกันถึงขนาดนี้ แล้วจอมมารริมูรุก็เป็นคนฝึกเวลโดล่าให้เชื่อง ขืนแกว่งเท้าไปยุ่ง เรื่องนี้ลังแต่จะเกิดอันตราย ทว่าเพื่อความรุ่งโรจน์ของพวกเราตระกูลลอสโซแล้ว ไม่ว่ายังไง ฉันก็ต้องบดขยี้คลื่นลูกใหม่ให้ได้ เรื่องนี้มันพูดยากนัก ยูคิเอ๋ย ถ้าเอาจริงขึ้นมา เจ้าก็โค่นจอมมารริมูรุได้มิใช่หรือ เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่โยฮันเอ่ยปากถามเขา หากเอามารวมกับข้อสงสัยของมาริอาเบล จะเท่ากับครั้งที่สาม อย่างยูคิ เอาชนะจอมมารริมูรุไม่ได้เชียวเหรอ ต่อให้ถามถึงสามครั้ง คำตอบก็ยังไม่เหมือนเดิมสักครั้ง ขนาดฮินาตะยังเอาเขาไม่อยู่เลยนะ ถึงสู้ไปผมคงไม่ชนะกลับมาง่ายๆหรอก แต่ว่าถ้ามีปัจจัยอื่นมาเสริม เปอร์เซ็นต์ชนะก็อาจพุ่งสูงขึ้นได้ ฟังดูคล้ายกับว่าถ้าเจอจอมมารริมูรุแค่คนเดียวคงพอรับไหว มาริอาเบลจ้องมองยูคิพลางครุ่นคิด ถ้าอย่างนั้นนายจะจัดการยังไงล่ะ แผนหลักของผมคือหลีกเลี่ยงการปะทะกับจอมมารริมูรุแหละนะ ผมมองออกว่าต่อให้ชนะไป นอกจากจะไม่เกิดผลดีแล้ว ยังได้ไม่คุ้มเสียอีกต่างหาก เขาว่าดังนั้นพร้อมกับเล่าถึงแผนการของพวกตนเองต่อจากนี้ รวมถึงการออกสำรวจโบราณสถานของคากาลิให้มาริอาเบลฟัง เขาปล่อยแม้กระทั่งข้อมูลที่รู้มาจากเคลแมนตามที่มาริอาเบลสั่งการ มาริอาเบลและโยฮันจึงได้ใช้มันขับเคลื่อนแผนการเรื่อยมา มาริอาเบลครุ่นคิด จะต่อต้านจอมมารริมูรุหรือดำเนินการแบบสันติ ไม่ว่าอย่างไหนเธอก็อยากทำทั้งนั้น มิเช่นนั้นความปรารถนาสูงสุดของตระกูลลอสโซคงไม่อาจบรรลุผลสำเร็จขึ้นมาได้ หากรวมหัวกับจอมมารริมุรุ โลกใบนี้อาจตกอยู่ในกำมือของพวกเขาได้อย่างง่ายดาย แต่มาริอาเบลตัดสินใจแล้วว่ามันไม่ใช่การเดินหมากที่ถูกวิธี เหตุผลนั้นอยู่ที่ความแตกต่างทางทัศนคตินั่นเอง แม้แต่ในชาติภพปัจจุบัน มาริอาเบลก็หมายมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงระบบมาตรฐานทองคำจากหน่วยเดียวกัน ไปสู่การใช้ธนบัตรมาหนุนนำเศรษฐกิจในแต่ละท้องถิ่นแทน ไม่ถึงขั้นต้องยุบเงินตราตอนนี้ให้หายไป แค่ทำให้แต่ละชาติมีหน่วยเงินเป็นของตัวเองก็พอ วัตถุดิบไม่จำเป็นต้องทำจากกระดาษ อาจเป็นเหรียญเงิน เหรียญทองแดง หรือสิ่งใดก็ย่อมได้ ปัจจัยสำคัญคือ ความสามารถที่จะสร้างสภาพแวดล้อมอันมีความผันผวนในการแลกเปลี่ยนอำนาจระหว่างประเทศเท่านั้น อัตราแลกเปลี่ยนขึ้นอยู่กับอิทธิพลของแต่ละประเทศ โดยมีผู้กำหนดคือสภา และความต้องการของห้ายอดอาวุโส การสลับจุดยืนมาตัดสินมูลค่าเงินกันเอง นับเป็นอีกเงื่อนไขที่ขาดไม่ได้ในเชิงการชิงชัย ประเทศเล็กๆอันอ่อนแอจะโดนเรียกเก็บภาษีแพงๆ หรือไม่ก็เข้ารับราชการทหารในนามกองปราบปรามอสูร พวกเขาต้องตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศที่แข็งแกร่งกว่าโดยชอบธรรม เงื่อนไขตายตัว ปราศจากข้อกังขาใดๆ แผนการซึ่งผู้ปกครองด้านเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศที่เข้าร่วม Council of West มาริอาเบลได้ร่างไว้ ประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นชนิดที่แกรนเบลยังถึงกับพอใจ รากฐานนั้นเสร็จสมบูรณ์อยู่ณที่แห่งนี้มาเป็นเวลาหลายปี แต่ทว่าความรุ่งโรจน์ในเทมเพสของจอมาริมูรุกำลังทำให้ทุกอย่างผิดเพี้ยนไปจากเดิม ตอนนี้ยังพอทำเนา มาริอาเบลคาดเดาอนาคตซึ่งรออยู่เบื้องหน้าออกอย่างทะลุปุโป่ง ที่จอมาริมูรุให้การสนับสนุนด้านการป้องกัน ต้องเป็นเพราะเขาหวังจะเอาชนะใจนานาชาติฝั่งตะวันตกเป็นแน่ นโยบายของเขาคือการทำให้อีกฝ่ายยอมที่จะเจริญสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจแบบพอประมาณ โดยมีกองทัพขนาดมโหฬารเป็นฉากหลัง เขายึดเอาประเทศเล็กๆอย่างอาณาจักรเบอร์มูลเป็นฐาน เพื่อก้าวข้ามไปสู่นานาชาติฝั่งตะวันตก ควบคุมการขนส่ง มอบความสุขในการทำงานให้แก่ผู้คน แถมยังรับประกันความปลอดภัยของพวกเขาอีกด้วย อย่ามาล้อเล่นหน่อยเลยนะ มาริอาเบลคิด ประเทศมหาอำนาจอย่างเดวากอนหรือซาริออนมีพร้อมสรรพทุกสิ่งในตัวเอง ถึงจะไม่พอใจพวกเขาก็ยังยอมรับได้อยู่ดี ทว่าครั้งนี้เทมเพสฝ่าฟันจนก้าวขึ้นมาสู่สังเวียนของพวกมาริอาเบลเข้าให้แล้ว ท่าทีที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากเข้าร่วม Council of West นั้น คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกเสียจากว่าเขาต้องการประกาศศึกในการบ่อนทำลายแหล่งล่าเหยื่อของพวกเธอ เมื่อพิจารณาแล้ว มาริอาเบลจึงไม่อาจทำใจยอมรับไหว เธอเชื่อมั่นว่าตนกับจอมมารลิมูรุไม่มีทางปรองดองกันได้ ผู้นำย่อมมีเพียงหนึ่งเดียว ถือครองอิทธิพลฝ่ายเดียวเท่านั้น หากผลัดกันกำหนดกฎเกณฑ์ ก็ไม่อาจได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ตราบใดที่ตระกูลลอสโซยังหมายจะปกครองมนุษยชาติ ไม่ว่าอย่างไร จอมมารลิมูรุย่อมเป็นตัวปัญหา แม้เบื้องต้นอาจประนีประนอมกันได้ แต่เห็นได้ชัดเจนว่า พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับทั้งผลดีและผลร้ายต่อไปในอนาคต ด้วยเหตุนี้ มาริอาเบลจึงจดจำจอมมารลิมูรุในฐานะภัยคุกคาม ต่อต้านจอมมารลิมูรุเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยาก เพื่อสังเกตเขาด้วยตาของตัวเอง มาริอาเบลจึงลองเข้าร่วมงานเทศกาลเปิดประตูดู เธอเกลี้ยกล่อมแกนเบลภายใต้สัญญาที่ว่าจะไม่ลงมือทำอะไรทั้งสิ้น ก่อนมุ่งหน้าออกไปด้วยตัวเอง สุดท้ายถึงได้รู้ว่าตนนั้นคิดถูกมาโดยตลอด เทมเพสช่างเป็นนครแห่งมนต์เสน่ห์อย่างแท้จริง ที่นั่นเปี่ยมล้นไปด้วยกิเลส และน่าจะกลายเป็นผู้นำกระแสนิยม อันก่อให้เกิดยุคสมัยใหม่ในอีกไม่ช้า นับจากนี้ พวกเขาจะเริ่มเปิดรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ยิ่งสนทนาแลกเปลี่ยนกับแต่ละชาติได้อย่างลึกซึ้งเท่าไหร่ คุณค่าของดินแดนก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเท่านั้น หากเป็นเช่นนี้ ตระกูลลอสโซจะไม่อาจกำหนดกฎเกณฑ์สิ่งต่างๆแต่เพียงผู้เดียวได้อีกต่อไป นั่นสินะ ใช่แล้วล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของจอมมารลิมูรุหมดเลย คิดเพียงเท่านั้น อารมณ์ของมาริอาเบลก็ถูกกระตุ้น จนเธออยากอาละวาดออกมาด้วยความคับแค้นใจ อย่างไรก็ตาม เธอกลับกลืนมันลงไป แล้วพิจารณาหามาตรการใหม่นับจากนี้แทน ตัวเลือกที่บอกว่าให้ปราบจอมมารลิมูรุคงไม่ไหว ต่อให้สำเร็จขึ้นมา ก็ไม่แน่ว่าจะทำอย่างไรกับเวลโดล่าผู้ยังเหลืออยู่ดี การเอาอสุรกายที่กวาดล้างทหารชั้นเยี่ยม สองหมื่น นายไปปล่อยสู่โลกนั้น มันช่างโง่เขลาโดยแท้ ส่วนแนวทางแบบสันติ วิธีที่ทำได้ก็คือการข่มขวัญหรือหว่านล้อม หากจะข่มขวัญ คงต้องยกความล้มเหลวของดยุคมิวเซ่ขึ้นมาเป็นกรณีศึกษา เขาเตรียมตัวและปฏิบัติตามกฎทุกอย่าง ด้วยหวังจะทวงบุญคุณจากจอมมารลิมูรุ อย่างที่ได้ซักซ้อมกับมาริอาเบลเอาไว้ ทว่าผลสุดท้ายสิ่งที่ตามมาจากการเคารพกฎเกณฑ์กลับเป็นการแก้แค้น แม้ว่าดยุคมิวเซ่จะโง่เง่าที่อ่านสถานการณ์ไม่แตกฉาน แต่จอมมารลิมูรุต่างหากที่ประคองความสัมพันธ์ได้อย่างน่ายกย่องเหลือเกิน ก็นั่นน่ะสินะ ดันไปแหวกหญ้าให้งูตื่นเสียเอง ช่างโง่เง่าดีแท้ จอมมารลิมุลุผู้ปรารถนาจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสภา จะขัดขาเขานั้นง่ายนิดเดียว มาริอาเบลประเมินภาพการรบแล้วออกกว้านซื้อเมล็ดพันธุ์ธัญพืชไปทั่วทุกแห่งทุกหน และในตอนนี้เนื่องด้วยสภาวะความไม่มั่นคงภายใน ประชาชนแห่งอาณาจักรฟานมุตจึงถึงกับต้องนำเสบียงที่เก็บหอมรอมริบไว้ออกมาวางขาย แต่งตัวเป็นหัวขโมยตอนกลางคืน แล้วไล่เผาบรรดาหมู่บ้านรอบเมืองหลวงก็ไม่เลวนะ จากนั้นค่อย ขึ้นราคาผลิตภัณฑ์อาหาร แถมยังมีโอกาสจำกัดปริมาณขนมปังที่ขายอยู่ตามท้องตลาดอีกด้วย สำหรับประเทศเล็กๆแล้ว แค่ถูกบีบคั้นนิดๆหน่อยๆ ก็อาจส่งผลกระทบถึงขั้นขาดแคลนของกินในชีวิตประจำวันได้ ความแค้นที่เกิดจากการขาดอาหารเป็นสิ่งที่น่ากลัว และความโกรธเคืองนั้นไม่พ้นต้องพุ่งเป้าไปสู่ผู้จุดชนวนสงคราม การปลุกปั่นคนเขาทำได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งการโยนความผิดทั้งหมดให้กับจอมมารลิมุลุก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนัก ถ้าเช่นนั้นเหล่าผู้แทนจากประเทศเล็กๆ ต้องพากันคัดค้านการเข้าร่วมสภาของจอมมารลิมุลุเป็นแน่ สำหรับมาริอาเบลแล้วนี่คืออุบายซึ่งสามารถดำเนินการได้จริงโดยปราศจากปัญหาใดๆ แต่ทว่า ไม่ไหวหรอกมั้ง เป็นไปไม่ได้หรอก เราไม่มีทางใช้เวทมนต์ขนย้ายเสบียงได้ สามัญสำนึกบอกไว้อย่างนั้น แต่ถ้าเป็นจอมมารนั่นคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ดูจากมื้อค่ำที่แต่งแต้มด้วยบรรดาอาหารสดใหม่ ก็พอเดาออกว่าเขาต้องทำได้ไม่ผิดแน่ อีกทั้งตราบใดที่เขายังเจริญสัมพันธไมตรีกับผู้มีอิทธิพลอย่างกษัตริย์กาเซลแห่งเผ่าคนแคะ หรือจักรพรรดิเอลเมเชีย แห่งราชวงศ์มนตราซาริออนอยู่ การยอมตามเข้าไว้ย่อมเกิดปัญหาน้อยกว่ากันเยอะ ขณะพยายามกดดันอำเภอในประเทศเล็กจ้อยด้วยภาวะขาดแคลนอาหาร ในทางกลับกันมันอาจกลายเป็นโอกาสอันดีให้จอมมารลิมูลุสนับสนุนเสบียงแก่ผู้ตกอับก็เป็นได้ ออกอุบายมาข่มขวัญ ถ้าทำพลาดก็จะกลายเป็นซ้ำรอยดยุคมิวเซ่ไปโดยปริยาย แม้ดำเนินการตามแผนที่เคยทำพลาดมาแล้วหนหนึ่งซ้ำอีกครั้ง ก็ยังมีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกอีกฝ่ายโต้กลับมา นี่คือข้อสรุปของมาริอาเบล เธอไม่อาจคิดเข้าข้างตัวเองว่าจะทำมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นแผนการที่จับต้องได้จึงมีแค่การหว่านล้อมนั่นเอง ถ้าคิดจะหว่านล้อม อันดับแรกต้องลองเสนอให้มาร่วมมือกันก่อน พอตกลงเงื่อนไขได้แล้ว ไม่สิ ไม่ใช่แบบนั้น ห้ามลังเลเด็ดขาดเชียวนะ เราคือความละโมบมาริอาเบล ต่อให้อีกฝ่ายเป็นจอมมาริมูลุก็ต้องควบคุมให้จงได้ มีหนทางเดียวเท่านั้น มาริอาเบลคิด การควบคุมเป้าหมายได้ดั่งใจปรารถนาคืออิทธิฤทธิ์อย่างหนึ่งของ Unique Skill Greed เข้าไปบงการความโลภของอีกฝ่าย แล้วทำให้พวกเขาปฏิบัติตามที่ตนต้องการ มาริอาเบลสามารถควบคุมคนที่ไร้สติสัมปชัญญะได้เหมือนที่ทำกับยูคิ วิธีการนั้นไม่ได้มีเพียงหนึ่ง แต่มีอยู่ถึงสองด้วยกัน อันดับแรกคือการระบายทับความโลภของอีกฝ่ายด้วยความโลภของมาริอาเบล เมื่อมีเป้าหมายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว บุคคลนั้นก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายมาเป็นผู้ร่วมมือ จุดอ่อนของวิธีนี้คือ คนทั้งสองต้องอยู่ในระยะห่างที่สามารถสนทนากันได้เท่านั้นจึงจะเกิดผล อีกทั้งกว่าจะส่งอิทธิพลของมันอย่างใช้เวลานาน ราวกับยาพิษที่ออกฤทธิ์อย่างเชื่องช้า หากไม่ต้องการให้อีกฝ่ายสงสัย จะต้องแบ่งจังหวะดำเนินการออกเป็นหลายๆ ครั้ง เพื่อไม่ให้ดูผิดปกติจนเกินไป นอกจากจำเป็นต้องหาข้ออ้างในการสนทนาแล้ว ปริมาณ ความโลภ ยาพิษ ที่แทรกซึมเข้าไปได้แล้วยังถูกจำกัดอีกด้วย หนทางนี้กินเวลานานและต้องอาศัยความอดทน วิธีที่รวบลัดตัดตอนกว่าวิธีนั้นก็คือวิธีการที่สอง ซึ่งใช้อำนาจของ Unique Skill Greed ในการบงการเชิงบังคับ เนื่องจากมันจะอัดเอาความโลภยาพิษใส่เข้าไปในตัวอีกฝ่ายแบบรวดเดียวโดยไม่เสียเวลา ทำให้แม้แต่สังขารของตัวเองยังอาจเปลี่ยนเป็นหุ่นเชิดที่พังไม่เหลือชิ้นดี มันเป็นเทคนิคซึ่งอันตรายอย่างที่สุด เพราะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่ง ตามแต่ปริมาณความโลภของเป้าหมาย สำหรับผู้ที่แข็งแกร่งแบบจอมมารริมุรุ เวลาแม้เพียงเสี้ยววินาทีก็อาจมากพอจะฆ่าชีวิตมาริอาเบลได้ ไม่ต่างอะไรกับเธอในวัยเยาว์ที่ต้องจำนนต่อหน้าแกรนเบล การจะใช้วิธีนี้จำเป็นต้องเตรียมการอย่างรอบคอบและพิถีพิถัน ทั้งสองประการคือวิธีบงการผู้อื่นผ่านทาง Unique Skill Greed เพียงแค่มี skill สืบสานต้นกำเนิดความโลภของมนุษย์เท่านั้น ก็ไม่มีผู้ใดสามารถทัดทานได้ ปัญหาอยู่ที่เวลาและขนาดความโลภของเป้าหมาย ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน เพื่อที่จะบงการผู้คน มาริอาเบลต้องตั้งสมมุติฐานถึงความโลภตายตัวที่พวกเขามี ยิ่งโลภมากเท่าไหร่ การควบคุมของเธอก็ยิ่งเสถียรมากขึ้นตามไปด้วย ทว่าในทางกลับกัน หากความโลภนั้นน้อยนิดล่ะ Unique Skill Greed ของมาริอาเบลมีไว้ใช้คุมความโลภของผู้อื่น ตามหลักแล้ว หากมีน้อย ผลกระทบก็ย่อมน้อยไม่ต่างกัน ไม่ใช่ว่าการกระตุ้นความโลภให้พองจนถึงขั้นที่สามารถควบคุมอีกฝ่ายจะเป็นไปไม่ได้ แต่มันต้องใช้เวลาและอาจก่อให้เกิดความสงสัย นี่จึงเป็นสาเหตุที่เธอไม่เข้าไปควบคุมนักบุญฮินาตะนั่นเอง ต่อให้มีโอกาสเจอหน้ากันหลายครั้ง แต่ถ้าขืนเปิดประเด็นสนทนาแบบไม่มีเหตุผล คงต้องถูกเธอสงสัยเข้าเป็นแน่ ไม่ใช่เรื่องที่ควรเสี่ยงอันตรายขนาดนั้น มาริอาเบลจึงล้มเลิกความตั้งใจในการที่จะควบคุมฮินาตะไปโดยปริยาย ในส่วนของยูคินั้น เกี่ยวเนื่องมาจากการประชุมแบบลับๆระหว่างเธอกับห้ายอดอาวุโสโยฮัน อีกทั้งการบงการเขายังทำได้ไม่ยากเย็นนัก เอาละ คนที่มีปัญหาก็คือจอมมารริมูรุ เข้าไปดูใกล้ๆแล้ว ความโลภของจอมมารริมูรุก็ยังน้อยอยู่ดี ทำตัวไม่สมกับความโลภที่ตัวเองมีแบบนี้มันผิดกติกาชัดๆ มาริอาเบลผู้เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำได้เห็นริมูรุตัวจริงเสียงจริงกับตา เธอตรวจสอบให้แน่ใจว่าปริมาณความโลภของเขาเพียงพอต่อการควบคุมหรือไม่ ก่อนตระหนักว่ามันช่างสุ่มเสี่ยงเหลือเกิน แม้การบงการไม่กี่ครั้งจะมีข้อดี แต่อิทธิพลที่ส่งต่ออีกฝ่ายเพียงเล็กน้อยนั้นคือข้อเสียของมัน ถึงกระนั้นหากได้ควบคุมแล้ว หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ย่อมได้ อย่างเลวร้ายที่สุด แม้แต่ไพ่ไม้ตายใบสุดท้ายก็คง เหนือสิ่งอื่นใด หากทำสำเร็จ จอมาริมูรุจะตกอยู่ใต้บังคับบัญชาของมาริอาเบลในทันที ถึงตอนนั้น แม้แต่เวลโดล่าที่เขาฝึกให้เชื่องเองกับมือ ก็ต้องยอมทำตามคำสั่งของเธอ มาริอาเบลจะได้บงการมังกรมารผู้แม้แต่พระเจ้ายังหวาดกลัว ช่างเป็นความคิดที่น่าหลงใหลเหลือเกิน เราต้องสังเกตการก่อนเป็นอันดับแรก แล้วค่อยลงมือวางแผน วิธีการรัดกุมแบบนี้ต้องทำให้จอมมารริมูรุยอมฟังได้แน่ เธอตัดสินอย่างหนักแน่น ถ้าเช่นนั้นคงเหลือแค่คิดแผน ยูคิ กล่าวไว้ว่าเขาจะหลีกเลี่ยงการเป็นศัตรูกับจอมมารริมูรุ เขาทำตามนโยบายดังกล่าว แล้วให้จอมมารคาซาลีมหรือคาการิพาชมโบราณสถาน ดูเหมือนว่าที่นั่นจะมีสถานที่อันตรายซ่อนอยู่ แต่เพื่อไม่ให้ผิดใจกัน เธอจึงเลือกแนะนำพวกเขาแบบไม่ซับซ้อน ซึ่งนั่นอาจใช้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการได้เช่นกัน ฉันจะส่งจดหมายนะ เชิญจอมมารริมูรุมาเข้าร่วมสภา แล้วค่อยลองสังเกตปฏิกิริยาตอบสนองของเขาดู จอมมารจะตอบรับเราเหรอ เรื่องนั้นไม่เป็นปัญหาหรอก เขาน่ะอยากเข้า Council of West จะตายไป ช่างน่าแปลกจริงเชียว คงเป็นเพราะคุณริมูรุปรารถนาที่จะอยู่ร่วมกับมนุษยชาติละมั้ง เขาอยากพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเหล่าลูกน้องอสูรของเขาไม่เป็นภัย ด้วยการแสดงออกมาว่าพวกตัวเองเคารพกฎนั่นแหละ มาริอาเบลเข้าใจและยอมรับคำอธิบายของยูคิ ขณะเดียวกันก็คิดไปว่าบ้าบอสิ้นดี การมัดตัวเองเอาไว้กับกฎเกณฑ์นั้นไม่ต่างอะไรกับการสูญเสียอิสระ ยอมทิ้งอำนาจในฐานะจอมมารแล้วลดตัวมายืนอยู่จุดเดียวกับมนุษย์ คือความคิดโง่เขลาขั้นสุดในมุมมองของเธอ งั้นฉันจะช่วยสานฝันให้เขาเอง ต่อด้วยย้อมมันด้วยความโลภยาพิษของฉัน น่ากลัวเหลือเกิน แม้ว่ายูคิ คางูระซากะจะแข็งแกร่งไล่ๆกับนักบุญฮินาตะ แต่ถ้าตั้งใจสู้เสียหน่อย เขาต้องถึงขั้นคิดแผนสยบจอมมารริมุรุได้แน่ เจ้าจะบงการผู้แข็งแกร่งแบบนั้น แถมยังหมายตากระทั่งจอมมารด้วยหรือ ความทะเยอทะยานของยูคิน่ะมีมากเกินไป เจ้าตัวไม่เอะใจด้วยซ้ำว่าถูกฉันควบคุมอยู่ เขาน่ะหลงคิดไปว่าได้ต่อรองด้วยความตั้งใจของตัวเอง มาริอาเบลบอกว่าเธอรู้สึกยินดีที่ได้ยูคิตัวจริงมาอยู่ตรงหน้า และเนื่องจากเธอคอยบงการเขา เรื่องจึงจบลงโดยไม่โดนความโลภอันเกินขีดจำกัดของเขาเล่นงาน ยูคิรับฟังบทสนทนาของมาริอาเบลโดยไม่เอ่ยคำใดออกมา กระทั่งจอมมารริมูรุก็ดูเป็นเด็กน้อยในสายตาของเจ้าอยู่ดีสินะ มาริอาเบล ถ้าเช่นนั้นการควบคุมจะทำได้อย่างสมบูรณ์หรือเปล่า พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ปะเปล่าข้าแค่หวังว่าการควบคุมของเจ้าจะถูกทำลายหรือไม่ก็เท่านั้น มาริอาเบลย้ายสายตาเย็นชาไปยังโยฮัน ผู้กำลังกระวนกระวาย ไม่ต้องเป็นห่วง ความโลภที่ถูกย้อมไปแล้วครั้งหนึ่ง จะไม่กลับคืนสภาพเดิมซ้ำสอง ตราบใดที่ไม่อยู่เหนือความโลภของฉันละนะ โลภจนถึงขนาดแสดง unique skill Greed ออกมาได้บนโลกใบนี้ คงไม่มีใครจะละโมบไปกว่ามาริอาเบลอีกแล้ว เธอมั่นใจเช่นนั้น พลางหัวเราะให้กับความหวั่นวิตกของโยฮัน ออาจจะจริงอย่างเจ้าว่า ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้านะ มาริอาเบล โยฮัน ห้ายอดอาวุโสเอ่ยเพื่อไม่ให้ไปขัดอารมณ์ของเธอ มาริอาเบล คือตัวจริงหมายเลขสองรองจากแกรนเบล แม้ดำรงตำแหน่งเป็นห้ายอดอาวุโส แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรอดเสียทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้น หากทำให้เด็กหญิงโกรธขึ้นมา ตัวเขาอาจจะถูกควบคุมจิตใจก็เป็นได้ ด้วยความที่เขากรีดเลือดสาบานกับแกรนเบลเอาไว้ จึงถูกมองข้ามไป แต่ก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อย ถ้าเธอขึ้นเป็นนายใหญ่ เขาจะยังรอดอยู่หรือเปล่า ด้วยเหตุนี้ โยฮันจึงไม่มีวันทำให้มาริอาเบลพิโรธเป็นอันขาด เรื่องที่ได้ยินตรงนี้ห้ามเอาไปบอกใครล่ะ แน่นอนอยู่แล้วมาริอาเบล ข้าเองก็ยังไม่อยากตายเสียหน่อย เข้าใจคิดดีนี่ ถ้างั้น โยฮัน ฉันอยากให้คุณส่งจดหมายจ่าหน้าซองถึงริมุรุ จอมมารแห่งเทมเพสให้ที ฉันจะเริ่มเขียนรายละเอียดหลังจากนี้ เพราะงั้นช่วยส่งให้ถึงก่อนการประชุมสภาครั้งหน้าด้วยนะ เธอว่าแล้วเริ่มลงมือเขียนจดหมายโดยไม่ฟังคำตอบแต่อย่างใด เมื่อเห็นมาริอาเบลจรดพู่กันลงบนกระดาษเนื้อดี โยฮันก็รู้สึกหวั่นใจขึ้นมา ขนาดเป็นเด็กผู้หญิงอายุไม่ถึงสิบขวบ เธอยังทำท่าทีราวกับคนที่สั่งการผู้อื่นจนเป็นเรื่องธรรมดา มาริอาเบลผู้เปี่ยมไปด้วยบุคลิกแห่งความเป็นผู้นำ คือคนที่แม้แต่โยฮัน ซึ่งเป็นหนึ่งในห้ายอดอาวุโสยังไม่อาจเทียบเคียง เข้าใจแล้วมาริอาเบล เจ้าฝากฝังไว้กับข้าได้ไม่เป็นไร โยฮันตอบ จากนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน โยฮันจึงพายูคิออกจากห้องไปอย่างเงียบเชียบ หลังจากที่ทั้งคู่จากไป มาริอาเบลจึงกลับเข้าสู่ห้วงภวังค์ เธอยังมีเวลาอีกเหลือเฟือ สร้างและพลิกแพลงแผนการก่อนที่จะเริ่มลงมือ มาริอาเบลพรั่งพร้อมไปด้วยผู้ใต้บังคับบัญชามากมาย ครานี้ก็เช่นกัน น่าสนุกจริงๆ น่าสนุกจริงๆ น่าสนุกเหลือเกิน มาริอาเบลผู้ไม่ไว้ใจใคร วันนี้ก็ยังจดจ่ออยู่กับความคิดวกวนแต่เพียงลำพัง ครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในบทที่สาม พาร์ทที่หนึ่ง การสนทนาของมาริอาเบล สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ